สวัสดีค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ายายแหลมกำลังทำอะไรอยู่นะ
เพิ่นจะปีแล้วเก็บอันนี้ก็ระวัง แล้วเก็บค่อยๆเก็บฉันเล่าปวดๆดูดิ
นี่คือต้นอ่อนบัวแดงค่ะทุกคน ตอนนี้ยายแหลมกำลังพาเราเด็ด
เอายกขึ้นได้บ่
สายบัวออกจากเหง้าของเขานะคะ
ยกขึ้นแล้วก็เอายกให้หนูเบิ่งก่อนเราค่อยเด็ด
อันนี้คือสิแม่นอันใหม่บ่นี่เป็น
นี่ลักษณะโอ้โหสลัดเอาก็ได้
อืม
ฟังเสียงความกรอบของสายบัวค่ะทุกคน
อันหนึ่ง อันหนึ่งนี่ได้บ่โลหนึ่ง
ทางทางนึงนี่นะ
เออ ทางละโลสองร้อยบ่
ไปขายจังใดจังใดบัดนี้โอ้ย
กำกำละยี่สิบบาท
แม่ค้าในตลาดก็จะมารับไปแบ่งขายกำละยี่สิบบาทค่ะทุกคน
อุ้ย มันเป็นหัวเงาบัวแม่นปะ
อืม
พอเอาต้นอ่อนออกจากเหง้าเสร็จแล้วนะคะ ยายแหลมก็จะเอาไปล้างค่ะทุกคน ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งเลยค่ะ ใครสนใจก็ลองทำดูนะคะ
มันก็เลยเรียงกันสวยเนาะห้องต้องจับไว้ก่อนเนาะยกปึ๊บ
คันถ้าบ่จับไว้มันกันอัน
ยุง
ยุงไปน้ำกันเดียว เดี๋ยวจังเอาไปแช่น้ำอีกเด้อ
แช่ไว้จักมือกินบัดนี้
เฮ้ยก็แช่ไว้แช่ล่างกะว่ามัน อันนี้น้ำบ้านเจ้ามันนี่อยู่ดอก
อืมเฮากันเด็ดดำๆออกกันเด้แล้วเวลากำประมาณใดกำขาย
อืม กำละยี่สิบบาทนี่
เออกำละยี่สิบบ่ได้สั่งตัวกะเอาบ่
ประมาณขีด ขีดกว่าๆ
มันยาวเนาะ
อืม
อืม
ต้นอ่อนบัวแดงเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะ กลิ่นจากการที่เขาแช่อยู่ในน้ำแล้วก็ใช้ถังดำที่ปิดฝาไว้ค่ะทุกคน
ประมาณนี้กิโล
ก็จะมีการล้างหลายๆรอบสักนิดนึงนะคะ นี่สำหรับใครที่ชอบกินผักที่อยู่ในน้ำนะคะ
สวยงามมาก
อร่อยเลยแหละเนี่ยกรอบๆนะคะ นี่ก็เป็นเหง้าบัวนะคะ ที่ผ่านการงอกแล้วนะคะ ก็เอามาผึ่งลมผึ่งแดดให้เขาแห้งนะคะ แล้วก็วนกลับไปอยู่ในถังแบบนี้ค่ะทุกคน เรามาดูในถังนี้กันค่ะ ว่าได้หรือยัง นี่เริ่มงอกแล้วแต่ยังขายไม่ได้นะคะทุกคน เห็นไหม เราไปดูกันค่ะว่าที่เราล้างเมื่อกี้นี้
โอ้ย
จะได้น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ยายแหลมก็แพ็คใส่ถุงนะคะทุกคน แล้วก็มัดปลายให้เรียบร้อยนะ จะได้ไม่พันกัน และยายแหลมก็
ต้องมัดไว้บ่ให้มันตีกันบ่
จะชั่งให้ดูค่ะ โลนึงก็อยู่ประมาณสองร้อยบาทนะคะทุกคน เราไปดูกัน
เรียบร้อยค่ะโอ้
ได้ที่หนึ่งโลสี่ขีดค่ะทุกคนโอ้โหถังหนึ่งก็ได้หลายบาทอยู่นะคะ
ปึ๊บ
คลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะ
เร็วสอง
ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
ได้ประมาณ